สวัสดีครับ ผมน็อตพรานกครับ วันนี้ผมมี รถดีๆ สภาพดีๆ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง Altis สองพันสิบ หนึ่งจุดหก G ABS Airbag Top หนึ่งจุดหก นะครับ ผมรีวิวให้ดูรอบคันนะครับนะฮะรถสภาพช้างเผือกเลยนะครับคันนี้นะฮะหายากแล้วนะครับกับรถสภาพนี้สวยจริงๆครับพี่ๆนะฮะมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางปีนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับอ่าได้ที่ได้ปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่ายางชุดปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ผลิตออกมานะครับนะฮะ เนี่ยฮะยางผมเปลี่ยนให้ใหม่วันนี้วิ่งยังไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเลยนะครับนะฮะใหม่ๆเลยนะครับนะฮะพี่ๆนะฮะ เนี่ยฮะปีสัปดาห์ที่ หกสิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะฮะเดตันนะครับอ่าบิสโตนผลิตนะครับนะฮะนี่ฮะผมรีวิวให้ดูรอบคันนะครับ รถเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับพี่ๆนะฮะนี่ฮะไฟหน้าแท้ผมทำการขัดเคลือบให้แล้วนะฮะมาเงาฉ่ำๆเลยนะครับนะฮะมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับนะฮะพี่ๆนี่ฮะ อ่า มาพร้อมทะเบียนเนี่ยฮะทะเบียนเจ้าของเดิมขอสลับออกนะครับตอนนี้อยู่อยู่ในระหว่างดำเนินเรื่องนะครับนะฮะดำเนินการอยู่นะครับนะฮะไฟหน้าข้างซ้าย อ่าถ้าคนซื้อไปก็จะได้ทะเบียนใหม่นะครับนะฮะทะเบียนนี้สลับออกนะครับนะฮะ ไฟหน้าข้างซ้ายก็ใสฉ่ำเหมือนกันนะครับนะฮะไฟตัดหมอกมีครบนะครับสีเป็นสีเดิมไม่เคยทำสีนะครับสีเทาเขียวเดิมโรงงานสวยจริงๆนะครับพี่ๆนะฮะจอดในร่มตลอดนะครับพี่เขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีใช้น้อยมากนะครับรถคันนี้นะครับ นะฮะจอดในร่มตลอดนะครับนะฮะนี่ฮะ ผมให้ดูนะฮะสี ผมให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะสีเดิมๆผมย้ำเลยนะครับผมเอามาไม่ได้ทำสักชิ้นเลยนะครับนะฮะหายากจริงนะครับสภาพช้างเผือกจริงครับคันนี้นะฮะนะฮะเป็น หนึ่งจุดหก G นะครับพี่ๆนะฮะไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับนะฮะ เนี่ยฮะ สวยตัวรถสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับนะฮะ บอดี้สวยๆเดิมบางเลยนะครับนะฮะหายากแล้วนะครับ กับรถสภาพนี้นะครับพี่ๆสวยจริงๆนะครับตั้งแต่ขาย Altis มาในคันนี้นี่ สวยจริงๆครับพี่ๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ อ่าภาษีหนึ่งเมษายนหกแปดปีหน้าเอ้ยปีนี้นะครับนะฮะ อ่ารถมีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับนะฮะตั้งแต่ป้ายแดงทุกวันนี้ประกันชั้นหนึ่งก็ยังอยู่นะครับพี่ๆเนี่ยฮะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยฮะ ถึง ถึงยี่สิบหกมกราคมนี้นะครับก็ถือยังยังมีอยู่นะครับนะฮะผมขออนุญาตเก็บนะครับพี่ๆเนี่ยฮะแล้วก็ อ่ากระป๋องสีนะฮะจากป้ายแดงก็ยังมีอยู่ครบนะครับคู่มือการใช้มีอยู่ครบทุกอย่างนะครับกระเป๋าหนังครบทุกอย่างนะครับนะฮะ นะฮะ ผมให้ดูนะฮะเบาะ เดิม โรงงานนะครับเบาะหนังแท้เดิมนะครับอยู่ในสภาพที่ดีผมสปาซักฟอกให้อย่างให้แล้วเหมือนรถใหม่อีกครั้งเลยนะครับพี่ๆนะฮะผม Toyota Altis ก็มีมาให้นะครับพี่ๆนี่ฮะพี่ดูผมพื้นนะครับนะฮะผมสปาให้เหมือนรถใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับเราเน้นความสะอาดอยู่แล้วนะครับยืนหนึ่งแล้วนะครับนะฮะความสะอาดผมทำรถแบบนี้ทุกคันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะแผงประตูเดิมๆนะครับพี่ๆไม่มีทำนะฮะ สวิตช์กระจกไม่มีพ่นแต่อย่างใดสีเดิมจากโรงงานนะครับพี่ๆนะฮะ รถเป็น หนึ่งจุดหก G Airbag สองลูกนะครับที่คอนโซลหนึ่งลูกที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะครับนะฮะรถเป็น รถไมล์แท้นะครับ ไมล์เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับนะฮะ ผมเช็คทำการเช็คตรวจสอบแล้วนะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย แปดสิบเก้า นะครับไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ ผม การันตีให้นะครับผมทำการตรวจสอบแล้วนะครับนะนะครับพี่ๆว่าแท้แน่นอนหายากแล้วนะครับรถไมล์น้อยด้วยนะครับสภาพดีนะครับเนี่ยฮะ ผมไม่ดูนะฮะผ้าหลังโครงผ้าหลังคาสะอาดมากเลยนะครับ รถสะอาดหอมเพราะผมสปามาแล้วผมอย่างกับรถใหม่เลยนะครับ นะฮะ ผมให้ดูเบาะหลังนะครับพี่ๆนะฮะ แผงประตูหลังซ้ายนะครับนะฮะก็อยู่ในสภาพที่ดีสวยไม่มีพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะเบาะข้างหลังแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับพี่ๆนะฮะสวยจริงๆนะครับได้เดิมนะครับรถคันนี้นะฮะเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ ผมพื้นก็มีนะครับผมพื้น Altis จากป้ายแดงมีมาให้ครบหมดนะนี่ฮะพี่ดูพื้นนะฮะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ ไม่ยังไม่ใครไม่ได้นั่งเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวผม ให้ดู ข้างขวานะครับนี่ฮะกระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ ทุกบานนะครับนะฮะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักชนเบาก็ไม่มีนะครับนะครับคันนี้นะฮะพี่ๆ นะฮะ ผมทำการตรวจสอบแล้วนะครับนะฮะเบาะหลังขวานะครับนะฮะก็อยู่ในสภาพที่ดีสวยอย่างกับป้ายแดงครับพี่ๆเนี่ยฮะ ฝ้าหลังคาข้างหลังขวาสวยมากนะครับ แผงประตูหลังขวานะครับ นะฮะแผงประตูเดิมๆผมสปาให้สวยเหมือนรถใหม่เลยนะครับ สวยจริงๆพี่คันนี้นะครับ หายากแล้วครับกับรถสภาพนี้นะครับ เนี่ยฮะกุญแจก็มีเป็นรีโมทกุญแจครบสามดอกมีมาให้ครบหมดนะครับ นะฮะ นะฮะผมให้ดูซอกประตูน็อตเนิร์ดไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับพี่ๆนะฮะเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ นะฮะ รถ สตาร์ทง่ายทีเดียวติดนะครับนะฮะกระจก ไฟฟ้า พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับพี่ๆ นะฮะ ใช้งานได้ครบอะไรที่มาจากป้ายแดงคันนี้ใช้ได้ครบทุกอย่าง แอร์เย็นเจี๊ยบวิทยุติดนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ได้ปีดีด้วยนะครับปี สองพันสิบ นะครับ นะครับ รถจดปี สองพันสิบ ออกปี สองพันสิบ เลยนะครับพี่ๆ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ นี่ฮะ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่ดีสวยมากผมกำทำการสปาให้แล้วนะครับเนี่ยฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเนี่ยฮะเม็ดอาร์คเต้าโช้คเรียงสวยๆเลยห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ เนี่ยฮะน็อตแก้มก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับพี่ๆ สาม อาร์ อยู่ครบเนี่ยเนี่ยฮะฉากเดิมโรงงานนะฮะขาหน้าไม่มีแตะไม่มีแปะไม่มีไร้แต่อย่างใดเนี่ยฮะติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับเนี่ยฮะแต้มสีจากศูนย์อยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ยฮะน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะไม่ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยฮะ สาม แอล ข้างซ้ายนะครับฉากเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยทั้งสองฝั่งนะครับแก้มซ้ายก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเนี่ยฮะเต้าโช้คเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเลยนะครับรถได้เดิมจริงสวยจริงๆนะครับคันนี้พี่ๆนะฮะฝากระโปรงหน้าข้างซ้ายก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็เป็นโลโก้โตโยต้าเลเวลอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยฮะติ๊กเกอร์ นะฮะผมสปาให้เหมือนรถใหม่เลยนะครับเนี่ยฮะพี่ๆเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับเนี่ยฮะสามทางก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับยางได้เครื่องซุด ผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับนะฮะผมต้องการตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับพี่ๆซื้อไปซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับนะฮะยางก็ใหม่ด้วยนะครับพี่ดูแผงกันความร้อนนะครับนะฮะ อยู่ในสภาพที่อย่างกับรถใหม่ครับพี่ๆ นะฮะรถไม่ค่อยได้ขับวิ่งปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นกิโลนะครับพี่ๆ หายากจริงๆนะครับกับรถสภาพนี้นะฮะเนี่ยฮะ ดูนะฮะเนี่ยฮะหม้อน้ำ แต้มสีโรงงานก็อยู่ครบหมดนะครับเนี่ยพี่ๆนะฮะปีกผีเสื้ออยู่ครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะฮะ รถไม่แค่แสนสี่เครื่องดีเกียร์ดีอยู่แล้วนะครับนะฮะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับพี่ๆ นะฮะ ใครได้คันนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังเลยนะครับนะฮะประกันชั้นหนึ่งก็ยังมีถึงยี่สิบหกนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ สวยจริงๆครับกับรถแบบนี้นะฮะท่อคงท่อแคสมีครบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นะฮะ นี่ฮะ ฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ฮะพี่ๆ สันรางน้ำ เม็ดอาร์คเรียงครบหมดนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คเรียงครบรถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนชนหนักชนเบาไม่มีนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับ นี่ฮะโลโก้โตโยต้า เดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะครับ นี่ฮะ ยางอะไร ยางอะไรไม่เคยลงพื้นนะครับ จากป้ายแดงนะครับนะฮะนะฮะเม็ดอาร์คเรียงสวยกาวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับนะฮะ แผงท้ายสวยๆกาวเดิมยางแนวอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะรถสวยจริงนะครับ พี่ๆไม่มีเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดท้ายสวยๆเลยนะครับนะฮะ คันนี้ ผมขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ดูรถทดลองขับพรานนกห้ากทมนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ซื้อรถกับผมได้รถที่ดีไปใช้ด้วยนะครับ พี่เอาไปพี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผมทำให้ทุกอย่างยางใหม่สี่เส้น เก็บงานช่วงล่างตรวจสอบความเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานพร้อมขับนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับรถแบบนี้ สภาพนี้ ผมว่าหายากแล้วนะครับ ผมให้หนึ่งในพันเลยนะครับคันนี้นะครับ นะฮะพี่ๆไม่ได้พูดสีสัวพูดพูดจริง ๆ นะครับนะฮะ สวยจริง ๆ แล้วก็สภาพดีจริง ๆ นะครับ นะฮะ ไงฝากพี่ๆกด กด ติดตามกด กด กระดิ่ง เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะหารถดีๆ มาให้พี่ๆไปใช้กันนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ